สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับ วันนี้อยู่ที่สุรินทร์ก็เอาง่ายๆนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นหน้ามรสุมครับผมก็เป็นหน้าฝนนั่นแหละครับผมก็เห็นอยู่ในประกาศบอกอา สุรินทร์ฝนตก บ่อยมากครับผมนี่อุปกรณ์ที่เราจะ เอานกกระจอกเทศเข้าคอกกันนะครับผม เขาจะกลัวไอ้ตัวนี้ครับผมเนี่ยที่มันมีเขียวๆนี่แหละครับผม ก็จะ ใช้เป็นตัวนี่ครับเรายกขึ้นอย่างนี้ครับผม นี่ ไม่มีใครจับให้ก็ถ่ายเองเหมือนเดิมครับผมนี่ ก็ประมาณนี้อันนี้ครับผมจับอย่างนี้ครับผมก็จะไล่เขาเข้าคอกครับไปลุกไป ไป อันนี้ก็จะเอานกกระจอกเทศเข้าคอกกันนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่เอาเข้าก็ดูดูพื้นเลยครับผมนี่แคบไปหมดเลยครับ ต้องให้นอนในคอกครับผมก็ เพื่อป้องกัน การเป็นไข้หวัดของนกกระจอกเทศนะครับผม นี่ครับไม่มีใครขับโทรศัพท์ให้ก็ต้องทำประมาณนี้ครับผมนี่ มา มาลุกไปเข้าคอกไป มาดูมาดูการเอาเข้าคอกครับมันรอบแรกน่าจะไม่ได้หรอกครับดูแล้วอ่ะ แล้วก็ไป อ่า เร็ว เร็ว น่าน่าน่าถ้ามีตัวนุงเปิดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเอา เราเข้าได้ไหมในวันนี้ ลองใหม่ครับอันนี้ก็รอบสอง เข้ายากครับเพราะว่านกเขาเคยนอนด้านนอก เราก็ต้องหาวิธีเพื่อที่จะให้เขาเข้าคอกครับผมฮะ ฮะ ไม่ต้องมา เฮ้ย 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 ฮะ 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 บางตัวก็เข้าครับบางตัวก็ไม่เข้าอีกโอ้ย จะเอาเข้าได้ไหมเนี่ยไป อืม เร็ว เร็ว ฮะ ฮะ เข้าไป ตัวครับอีกตัวเหลือตัวหนึ่ง เร็ว ฮะ เหลือตัวหนึ่งครับผมอืม ได้ละได้ละไปไปไป เออ นี่ครับ นี่แหละที่เขากลัวคือมุ้งเขียว อันนี้ อันนี้คือที่แย่ไข่มดแดงของแม่ยายครับผม <laughs> ไม่รู้นกกระจอกเทศนะครับที่เขากลัวไม่ใช่อะไรนะครับกลัวคือหนึ่ง สิ่งของที่อยู่สูงกว่าเขาครับเขาจะกลัว สิ่งของที่อยู่สูงกว่าเขานะครับเขาจะกลัวก็เราก็ผูกเชือกเขียวๆไว้อย่างนี้ครับทำเป็นตะกร้าอย่างนี้ก็กลัวเฉยเลยครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการเอานกกระจอกเทศเข้าคอกกันนะครับผมนี่ ทีนี้ก็ให้เด็กๆนอนในคอกก็ฝนตกมาทั้งคืนเราก็หลับสบายใจเลยครับผมนี่ก็ปิดไว้อย่างนี้เลย โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับผม เพื่อนๆท่านใดอยากได้นกกระจอกเทศ ไซส์ไปหัดทดลองเลี้ยงก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับมาดูนกกระจอกเทศไซส์สองเดือนของเราครับผมตอนนี้ก็เอาเด็กๆเข้านอนนี่ครับผมก็อยู่ในคอกเตรียมนอนแล้วครับผมนี่ เป็นไงนกกระจอกเทศของเราตอนนี้ก็อยู่ในคอกจะให้นอนกันแล้วโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์หรือไม่เพจ JT ฟาร์มนกกระจอกเทศครับผม